โอ้โห วางแล้วหลับเลย เพื่อน
ตายละตายละ
ตายแล้ว นี่ไง medium ที่มึงบอก <laughs> นี่ไง medium ที่มึงบอก auto skip ร้าน Nemo Shop ร้านบริการขายไอเทมต่างๆ ใน map Pet Simulator 99 มีทั้งการขายเพชร ทั้งสมุด enchant และสัตว์เลี้ยงหิวต่างๆ อีกมากมาย ลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนี้เลยนะครับผม ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ มาอยู่กับผม Diw tv นะครับผมทุกคน และตอนนี้เราก็มาอยู่กันใน Toilet Tower Defense กันอีกแล้วนะครับผมเอ้ยเพื่อนใช่ไหมวะ ชื่อแบบนี้วะ
ใช่ครับ
<laughs> เออใช่เหรอ
เยอะขนาด
ไอ้ยกูลืมนะครับ ก็วันนี้เนี่ยเราเนี่ยครับก็จะมาพูดถึงตัวที่มันเนี่ยถูกลืมนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ยมันจะดีอยู่หรือเปล่านะครับทุกคนนั่นก็คือไอ้เจ้านินจานั่นเองนะฮะไอ้เจ้านินจานี่จะเป็นนินจา Cameraman นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับว่ามันยังดีอยู่ไหมเนาะ ผมก็จะไปกับเพื่อน 3 คนนะครับ แต่ผมบอกเลยนะครับ ถ้าจะเป็นระดับ high เนี่ยกับnightmare ยังไงก็ไม่รอดนะครับ เพราะว่าตัวมันเลือดค่อนข้างเยอะนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูในระดับแบบว่า medium มัน medium หรือ normal นะเพื่อน
normal นะ
normal normal
normal ใช่ไหมโอเค งั้นไปเลยเพื่อนปะเลย let's go เลยดีกว่านะครับ แต่ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนี้อย่าลืมที่กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ใครได้กดนะก็ไปรับชมคลิปพร้อมเลยดีกว่านะครับโอเคครับ ไปเลย let's go ไปเพื่อนด้านไหนเฮ้ยด้านไหน
อันนี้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 
อันไหนอันไหนครับ อันไหนครับน้อง
ไหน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 
นำเลยละกัน
อันนี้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 
เป็นพาราไดซ์โอเคครับ
แต่คุณ หนักคุณนะ
ไป map คุ้นๆ ไปเลยเพื่อนสตาร์ทเอากูอ่ะกูหัวตี้เหรอ
อ่ะไม่วาร์ป เอ้ย
sorry sorry กูเห็นไอ้ต้นเดินเข้าก่อนไหนอ่ะ
เอ้ยหมด
medium normal แม่มึงอ่ะเฮีย
ไหนแม่
normal กด normal กด normal
นี่ครับโอเคเราก็จะกดเป็น medium นี่ครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าไอ้เจ้านินจาเนี่ยจะไหวหรือเปล่านะ
ไม่มีกดด้วยหรอวะกดฟาสอะ
อืมไม่กดฟ้าเหรอ
กดวิ่งเร็วคูณสองอะ
มีด้วยเหรอ
ไม่มีอะ
เฮ้ยถ้ามีก็ดี
แต่แบบนั้นมีนะ
ไม่เหมือนแบบ Skibidi เลยว่ะ
เออชีวี
มีคูณเหรอ
มี
ไอ้เหี้ยแล้วกูก็ <laughs> รอไปแล้วกูนั่งเล่น <laughs> กูไม่รู้กูก็รอไปเถอะ
มึงไม่ได้กดเหรอ
อุ้ยนี่เอ้ยมันก็ตีได้อยู่นี่ว่าต้นเกมอ่ะนินจาเนี่ยเพื่อนตัวก๊อตในแต่ก่อนนะเว้ยก็ใช้กันนะต้นเกม
<laughs> เฮียเวอร์ เวอร์อยู่นะ
เอาไว้เคลียร์ต้นเกมมันตีวิ่งวิไง damage มันแรงด้วย เฮ้ยเดี๋ยวดูว่าจะผ่านไหม skip ไปเลยแล้วกันนะครับผมว่ายังไงก็ไหว โอเคเดี๋ยวเราก็จะ
ตีโคตรช้าแล้วอะ
up อย่าหลุดอย่าหลุด เฮ้ยแต่หลุดไปไม่เป็นไรข้างหลังมีต้นอยู่ ไหว
อยู่จัด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยไหวอยู่ไหวอยู่ เฮ้ยมาว่ะมาว่ะเฮ้ยเพื่อนมึงเนี่ยมึงขนาดดูดิ medium มันยังหลุดมาขนาดเนี้ย
เฮ้ย หนักชีวิตจัดอะ
โอ้
รออะไรอ่ะ
โห
เอามันเนี่ยเดี๋ยว200ผม up เลยปึ๊บเป็น damage 150นะครับตี 0.7 เฮ้ยเอาว่ะเพื่อน ตัวนี้เผลอๆแบบว่าอาจจะชนะด้วยก็ได้นะเว้ย เฮ้อชนะมาเฟี้ยวเลย
โอเค
ในตอนนี้นะครับผมก็จะสลับทำ map Skibidi นะครับกับ Toilet ละกันช่วงนี้ แล้วเดี๋ยวว่าจะลง Blox Fruits ด้วยอัดไปแล้วแหละแต่มันก็ยังไม่ถึงเลเวลที่วางแผนไว้กูวางไว้700อะเพื่อนคลิปเดียว
นี่เท่าไหร่แล้ว26ป่ะ
เดี๋ยว
ไม่เกี่ยวละ
ตอนนี้เหรอ27ดิ
อ๋อ
<laughs> ไม่ก็ได้อยู่มันแค่ร้อยกว่าเวล
เดี๋ยวรอนะครับ ปีหน้า
แบบว่าเราค่อยๆไปค่อยๆไปอะ
อ๋อไป
โถมทีเดียวไม่ไหว <laughs> โถมทีเดียวไม่ไหว
ไปอยู่ไปอยู่
ตัวกูก็ รู้สึกว่าตัวไม่ค่อยดีว่ะมันต้องเติมมาเปล่าวะคูณ2เงินอะไรเงี้ย
เอ้ย
แล้วสุ่มกล่อง
ดูหาเลย
godly อ่ะ
เออ
กูคิดอยู่เนี่ยจะซื้อวีดีไหมไม่รู้ว่า map นั้นจะได้ทำไหม
เดี๋ยวทำอะไร
ก็ทำไปแล้ว
ผมอัพต่อครับ
กด
damage ผมเป็น500นะครับแล้วก็ cooldown 0.5 แต่ไม่น่ามีตัวไหนหลุดมา skip ไปเลยเฮ้ยมันไหวนะเนี่ยทำไปเล่นไปเพื่อน
ยิ่งเล่นง่ายเกิน
ชิวชิวนะอันนี้เปิดเล่นอีกเกมได้เลยนะ
เฮ้ย
มาจัดอะ
ดูดิสบายจัดไม่ต้องทำอะไรเลยอะ คือแบบยืนรอ
กด E อะ
เดี๋ยวแบบนั้นต้องไปฟาร์มตัวไว้เดี๋ยวซื้อคูณ2เลยดีกว่าแม่งเล่นตาหนึ่งได้800อะเล่นแบบว่าโหมดแบบว่า medium อะ
hard ดิมันมีเดียมไหมล่ะ
เออเขากดหากันในสอนกดมีเดียม
เออเดี๋ยวนี้เขา solo hard กันแล้วบ้า
เออ
ตัวกูไม่ไหว
โอ
ก็ตัวที่ให้ไปก็ตัวเมตาก็ทำเป็นไม่โอไม่ไหว
้ เออเมตาทางนั้นเอ้ย
มันไม่ไหวครับน้องโอ้
โอ้แล้วทำเล่นไม่เป็นไปได้
โอ้โหผมเล่นไม่เป็นครับผมแบบนี้ผมก็เล่นไม่เป็นนะดิ
เออ
อยากให้พี่ต้นสอน
โอ้โหพี่ต้นเอาดีครับพี่
เออ
นี่ครับทุกคนไอ้เจ้านินจาเนี่ยนี่ครับอัพเต็ม
อืม
damage อยู่ที่800ตี 0.4 อุ้ยเพื่อนก๊อตอยู่นะเว้ย ทำเล่นไป
ตีถี่มากครับ รับเรียบร้อย
ปิงให้ปิงเหรอปิงเหรอเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเสือจะแตกเมื่อกี้มึงเป็นไหม
ไม่เป็นเอ๊ะคอมไหวเปล่า
ไม่เป็นนะ
เอ้ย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 เอ้าไอ้เหี้ยปิงแดงเฮ้ย
เออเขาเอ้ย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 
อ้าวอ๋อเด้งคนเดียวอ้าว
เอาไปอยู่คนเดียวหาเพื่อนกู
เอาดีกูเป็นคนเดียวเหรอ
เออ
เอ้ยคอมน้องไหวเปล่าคอมน้องเล่น Roblox แหลกเปล่า
เอา เฮ้ยเฮ้ยคอมผมไม่ไหวทุกคนเอา
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เฮ้ยคอมกูเป็นไรอ่ะเฮ้ยปิงขึ้นอ่ะ
เรียบร้อย
อ๋อ
เอาเน็ตกากจ่ายเน็ตแล้วเป็นอย่างนี้นะกูที่หลังกูไม่จ่ายแม่ง <laughs> มีเลือดล้านมาไหมอะเลือดล้านอ่ะ
หือ
อุ้ยในแม่เลย
เฮ้อ อุ้ยตัววิ่งเร็วนะครับแต่บอกเลยว่าโอ้โหสบายครับ
เอ้ยหลับหลับ
โอ้สบายชิล
ชิวๆผมว่ามันสบายทุกคนนินจาแต่ทำไมคนไม่ค่อยใช้วะ อัพถูกด้วยประหยัดเงินได้เยอะเลย เนี่ย
ไม่รู้ว่าทำไมเขาไม่เล่นกัน
อะไรวะกูกด auto skip ไปเลยดีกว่า
ไม่เพราะเขาไม่มานั่งกด medium กับเราไง
เฮ้ยแต่ medium ก็ยากนะเว้ย
ใช่เหรอวะ
ถ้าทำมาเล่นคนเดียวอะ
ชิลจัดอะ
ว่ามันก็ ยากอยู่นะ
เชื่อครับเชื่อเชื่อเชื่อ
อันนี้แค่แบบลองมา test ตัวด้วยเฉยๆถ้ามันไม่ผ่าน medium กูว่ามันก็ไม่ควรที่จะเอาลงมาเล่นแล้วล่ะโหแล้วแบบกูเพิ่งวางไป5ตัวเองเพื่อน ตอนเนี้ยน่าจะไหวเนาะ ดูทรงละ
สบาย
ชิวแล้ว
โอเคผมวางแล้วอัพเรื่อยๆเลยนะครับคือเงินมันพออะ auto skip มาเรื่อยๆเลยเนี่ยโห เอ๊ะโดนตรงนี้ไปแม่งแบบว่าหวบเลย โอเคผมวางเพิ่มอีกดีกว่า โอเค วางเยอะๆตอนนี้เริ่มมีเลือดจะแตะแสนมาแล้วเพื่อน
เฮ้ยเอาดีโอ้โหสบายจัดอ่ะดูดิ
โอ้ โอ้โห โอ้โห
โอ้โห
ชิวอะ
โอ้โห โอ้โหเพื่อน
เล่นง่ายเกิน
ไหวแน่นะวิ เฮ้ยไหวอยู่
ไหวชิว
อ๋อ ไอ้ที่กูรู้แล้ว
ไหนมึงรู้อะไรมึงรู้อะไร
ไม่ไอ้ตัวมึงเห็นมันหมุนปะ
เมื่อกี้ตัวละครหายนะเว้ย
ไอ้เหี้ยมัน เออมันฆ่าตัวละครเราเว้ย
แล้วตัวละครกูก็ฟื้นกลับมาได้เหมือนเดิมมึงจะฆ่าทำไมเนี่ยแล้วเหมือนตัวนี้นะครับกินพื้นที่ไม่เยอะด้วยทุกคนสบายเลยทีนี้โอเควางไป
เนี่ย
โหแต่แม่งงงมากเลยตัวเยอะจัด
โอ้
เฮ้ยคอมผมจะไหวไหมเนี่ย
ด้วยแสงเมตา
เฮ้ยสปอนเซอร์ครับเข้าด่วน
เนอะ
สปอนเซอร์
ไม่อยากซื้อคอมใหม่ไม่มีตังค์ โอเคไปแล้วโอ้โหเลือดไหลแบบเป็นน้ำอันนี้เพื่อนวางครบกันหมดยังอ่ะเพื่อน
ยังเลย
ยัง
ยังอีกเหรอ ที่ยังเยอะขนาดนี้เลย
เต็มแหละ
เอ้ยใครบอกว่ามันไม่ดีเนี่ย มันดีอยู่นะเนี่ยโอเคครับผมว่าน่าจะไหวนะ ก็เพราะมันอยู่ในระดับมีเดียมนี่แหละ โอ้โห อันนี้เลือด200,000เอ้ยแต่200,000ก็ตีช้าอยู่
เฮ้ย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 
อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยตัวหายตัวหาย อุ้ยไอหมุนนี่แม่งทำพิษ
โอ้ยสบายสบาย
ยังไงเอ้ยสบาย
ชิว
ยังไงครับตัวกลับมาแล้วช่วยกันตี เฮ้ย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 
โอ้โหโหโหยังไงยังไงยังไง
แน่นะวิ
ยังไงอ่ะ
ชิวแน่นะวิ
ยังไงอ่ะ
เฮ้ย เพื่อน
เฮ้ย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 ได้รอดรอดอยู่รอดอยู่
เฮ้ย โอ้ยอ่ะ
รอดอยู่สบาย
โอ้ยแม่งพากูเสียวสันหลัง แล้ว skip รัวด้วยเราอ่ะประเด็นอ่ะขยัน skip ซะด้วยดิ
จริง
โอ้โหโอ้โหจัดมาเลยหรือว่าวัดตัว ตัวจะไหวไหมนะครับ โอเคอุ้ยได้อยู่ได้อยู่มันค่อยๆกินเข้ามาแล้วเพื่อน เฮ้ยแต่ jetpack อะดิ jetpack วิ่งอะดิ เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เอาแล้วไงเอาแล้วไง
เฮ้ย เอาแล้วพี่น้อง
เอาแล้วไง
เอ้ย เอาแล้วพี่น้อง เอาเพื่อน ไหวไหมเดี๋ยวกูขายก่อนตรงเนี้ยเฮ้ยตัวกูอยู่ไหนบ้าง อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยอัปเกรดอัปเกรด up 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 ผมขาย up ก่อนโหตัวกูตัวไหนมั่ง กูไม่รู้เลยตัวกูตัวไหนตัวนี้ เคขายวางโอ้โหวางแล้วหลับเลยเพื่อน
ตายละตายละ
ตายแล้ว นี่ไง medium ที่มึงบอก <laughs> นี่ไง medium ที่มึงบอก auto skip ไปแล้วครับ ไปแล้วครับเพื่อนเราขายไปวางหลังเลยไหม
ตัวไหนเป็นตัวใครบ้างอะตอนนี้
ไม่รู้อ่ะไอ้เหี้ยกูขายแล้วเนี่ย กดขายไปแล้วเนี่ยไม่รู้ตัวใครเป็นตัวใครเนี่ยตอนเนี้ย อันไหนตัวกูมานี่หน่อย โอเคไปวางด้านหลังแล้วตอนนี้กูอ่ะ1 2 3 4 5โอเคหมดยังอ่ะ ปึ๊บโอเค ขายมาวางด้านหลังแล้วเพื่อนอุ้ยแต่เงินเราเหลือ
โอ้
วางด้านหลังแล้วกู แต่ว่าผ่านว่ะเพื่อนยังไงก็ผ่านว่ะน่าจะชิวอ่ะ
จริง
โอเค นี่ทุกคนเราย้ายครับย้ายมันคือ step การเล่น ไอตัวกูนี่ตัวกูไอ้เหี้ยพูดหาตัวขายว่าตัวเราอยู่ไหน
ไอ้ตัวกูอยู่ไหนเนี่ยตัวกูอยู่ไหน
ดูดิโอ้โหเลือดแสนลดอย่างนี้เลยเหรออุ้ยอันนี้ 600,000
จริงโอ้โหดู600,000ดิโอ้โห
บอสโอ้โหบอสเอ็งไหวไหมบอส
อันนี้แค่เส้นเดียวเนี่ยโอ้โหลดไปครึ่งแล้วอ่ะได้ปะวะ
รออะไรอ่ะ
ชิวจัด
เฮ้ยมีหนักกว่านี้ปะวะบอสอะ
นี่บอสเลือด 600,000จริงเหรอเพื่อนนึกว่า
โอ้
6,000
จริงไอ้เหี้ยไหลเป็นน้ำอะไอ้ไหล
เออ
เมื่อกี้แบบ
เป็นโลหิต
เออ
นินจากูอ่อนได้เฉยมันเมื่อยมันขี้เกียจโยนไงขี้เกียจโยนใน
เออ
ที่ดูดโถส้วมอ่ะ เอ้ยกูมึงสังเกตไปที่ดูดโถส้วมเลยนี่หว่า
ถูก <chuckles>
เนี่ย อ๋อคือมึงกะแบบดูดไอตัวที่มันอยู่ในโถส้วมออกอะไรอย่างงี้เหรอนินจา
เออ
เฮ้ยเคตึงเกิน
สบาย
โอ้ชิวไหวอะไม่ยากกว่านี้ปะวะ
เปิบ เมื่อกี้มึงไม่ขายมันก็เรียบร้อย
แม่ <laughs>
เปิบเรียบร้อยครับผมโอ้โห
อืม
ชนะว่ะนินจามันก็ตัวดีอยู่เหมือนกันนะเนี่ย ทำไปเล่นไป แต่ก็มีแบบว่าวิกฤตช่วงท้ายอยู่เหมือนกันนิดนึงนิดนึง
นิดนึง
<laughs>
นิดนึงนะ
ยังขายทันนะครับแต่ถ้าเป็นในตัวที่แม่งวิ่งมาตอน nightmare ก็ไม่ทันว่ะเพื่อน
<chuckles>
ถ้าตัวนั้นอะไม่มีใครหยุดมันอยู่เว้ย
แต่มันเร็วมากเลย
โอ้โหเพื่อนมันวิ่งแบบแป๊บเดียวถึงบ้านอะเฮีย แม่งกูอยากได้มอไซค์งั้นไว้เลยสักเครื่องแบบสักคันนึงอะ เอาไปรีบกลับบ้าน
แม่งฟีโน่อะคนนั้นอะ
ทุกวัน
แต่งเต็มเหรอบิดยกบิดยกอะนะโอเคทุกคนครับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมไปติดตามช่องไอต้นแล้วก็ไอเวได้นะครับทุกคนโอเคก็ เจอกันคลิปหน้าใช่ไหมเพื่อนคลิปหน้าเดี๋ยวตัวอะไรก็ว่ากันอีกทีนะครับหรือจะไป Skibidi ก็รอติดตามโอเควันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับผม